กาละแมรวงข้าวเกิดจากความรักในวัฒนธรรมการทำขนมของชาวบ้านจังหวัดปทุมธานี เมืองแห่งรวงข้าว
สวัสดีค่ะ สมหมายนินศรีนวลค่ะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนรวงข้าวนะคะ ของเราก็เริ่มมาจากผลิตภัณฑ์กะละแมค่ะกะละแมรวงข้าวนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบอยู่ไม่กี่อย่างนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นขนมชาวบ้านที่ทำเลี้ยงลูกหลาน ซึ่งตัวหลักสำคัญก็คือข้าวเหนียวนะคะ เราจะมีข้าวเหนียวเขี้ยวงู เป็นข้าวเหนียวใหม่ เพราะว่ามันจะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็หอมข้าวเหนียวใหม่ด้วยนะคะ ตัวที่สองก็คือกะทิ กะทินี่เราใช้กะทิสดจากชุมชนนะคะ ชาวบ้านก็จะเอามาให้เราแล้วก็คั้นกันใหม่ๆนะคะ ลงใหม่ๆ ความหอมของกะทิก็จะเป็นจุดเด่นของกะละแมของเราด้วย แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือมะพร้าวน้ำตาลค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็จะเป็นรสชาติเดียวกับกะทิ ส่วนตัวที่เราจะเพิ่มขึ้นมาก็คือเม็ดบัวนะคะ เม็ดบัวใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหาร แล้วตัวสุดท้ายที่เราจะใส่หลังจากที่กวนได้เหนียวนุ่มแล้วคือเกลือ เกลือนี่จะเป็นส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งที่จะใช้ร่วมกับขนมไทยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เจ็บคอแล้วก็ทำให้รสชาติเนี่ยมันกลมกล่อมนะคะ ไม่หวานแหลมเกินไป ค่ะ ของเราเริ่มจากการเอากะทิสดลงในกระทะเลยนะคะ แล้วก็ซาวข้าวเหนียวเม็ดลงไปนะคะ ตามสัดส่วนที่เราต้องการ กวนไปนานนะคะ ประมาณ 4 ชั่วโมงจนมันเป็นข้าวต้มแล้วก็เละเป็นโจ๊ก เราถึงจะใส่น้ำตาล เพราะถ้าใส่น้ำตาลเร็วมันจะทำให้รัดตัว พอเราใส่น้ำตาลเราก็กวนไปอีก 3-4 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้มันเกิดความเหนียวนุ่ม แล้วเมื่อมันน้ำตาลมันโดนไฟมันก็จะเกิดความดำขึ้นมาโดยธรรมชาติ เราเรียกว่าละแมนะคะ กาละแมนี่เป็นคำไทยแท้นะคะ กาแปลว่า ดำนะคะ แล้วก็ละแมแปลว่าค่อยๆเปลี่ยนตัว แต่สำหรับมอญเขาก็จะเรียกว่ากวานหกอค่ะ ซึ่งแปลว่าขนมกวนนะคะ ตอนนี้เราก็จะเพิ่ม นวัตกรรมใหม่ให้กับจังหวัดปทุมธานี โดยเอาเม็ดบัวมาใส่ลงไปนะคะ อาหารนะคะ มีประโยชน์ มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นสำหรับการที่จะเป็นของขวัญของฝาก
จึงถือได้ว่าขนมกาละแมรวงข้าวนั้นได้ใส่เรื่องราวทางวัฒนธรรมของชาวมอญจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันอีกด้วย กาละแมรวงข้าวเม็ดบัว สุดยอดเมนูอาหารถิ่นจังหวัดปทุมธานี ประจำปีงบประมาณ 2567 1 จังหวัด 1 เมนู เชิดชูอาหารถิ่น